น้องเป็นตัวมาเล่นอยู่ข้างที่นอนเลย
ลักษณะเป็นยังไงฮะ
เป็นตัวอ้วนครั้งแรกหนูก็ไม่เชื่อนะ หนูมาเนี่ยครั้งที่ห้าแล้วสามงวดติดเลยจ้า
มาที่นี่ได้บ่อย
ได้บ่อยมากเลยตั้งแต่มาหาน้องนะ
ก็บอกว่าขอให้เห็นเงินล้าน <laughs> หนูก็คิดอยู่จะเอามาจากไหนก่อน
บนไว้ว่าอะไรบ้าง
ฟักทองร้อยโล น้ำแดงร้อยขวด
ตัวเองมูไหมอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่
ไม่เคยขอที่ไหนด้วย
ไม่
ก็เหมือนเขาพูดใน TikTok เหมือนกันว่า บางคนไม่ได้มาก็ขอพรทางโทรศัพท์ทางมือถือ ตามที่เขาล่ำลือกัน
รู้สึกเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้เรามาในช่วงเช้าฝนก็ตกปรอยๆนะครับ จะต้องเจอภาพแบบนี้นะครับพี่น้องสายมูที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศก็ว่าได้นะปัจจุบัน โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยจะมีพิธีเต็มเรียกว่าเป็นหมุดหมายทางความเชื่อของพี่น้องสายมูจากทั่วประเทศ เพื่อที่จะมาจุดนี้แหละครับอาสมฤาษีเนี่ยท่าพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่ว่าอากาศจะแดดจะร้อน หรือแม้กระทั่งฝนจะตกนะครับ เราจะยังคงเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอใครที่เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็จะมาต่อคิวรอเพื่อสักครั้งที่จะขึ้นไปสักการะองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ โดยเฉพาะการนำหน้าผากไปแตะที่นิ้วชี้ของปู่ฤาษีพรหมเมธทางด้านบนนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก แต่มองไกลๆไปตรงบันไดทางขึ้นไปยังปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ครับ พี่น้องจำนวนไม่น้อยครับ ยืนตากฝนท่ามกลางบรรยากาศที่ฝนลงหนาเม็ดมากเลย เพื่อที่จะรอขึ้นไปกราบสักการะไปแตะที่นิ้วชี้ปู่ฤาษีพรหมเมธครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ บริเวณข้างๆ รอบๆศาลานี้มีการเคลียร์จำนวนน้ำแดงแทบจะพร่องไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวอีกต่อไปก็คงจะเต็มเหมือนเดิมมาจากไหนครับ
สมุทรปราการ
มาทำอะไรบ้าง
ก็มาไหว้เจ้าสัวขอพรขอโชคขอลาภถ้ามีโชคมีลาภก็จะเอาน้ำแดงมาถวาย ผมก็พูดไว้เก้าแพ็คก็ได้
แล้วอธิบายความเชื่อตัวเองหน่อย
อันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อของคนนะครับ เห็นดังในโลกโซเชียลเราก็อยากมาดูก็เหมือนเขาพูดใน TikTok เหมือนกันว่า บางคนไม่ได้มาก็ขอพรทางโทรศัพท์ทางมือถือ ตามที่เขาล่ำลือ ถ้าใครอยากมาก็มากราบไหว้ครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเราก็แล้วกันไม่จำเป็นต้องมาพึ่งโชคลาภอย่างเดียว
มาจากลาดกระบัง
พระรามสองค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีของเล่นแล้วก็อะไรอีกนะ
เสื้อผ้าเด็ก
เสื้อผ้าเด็กที่มาที่ไปของการนำสิ่งของมาถวายยังไงจ๊ะ
เห็นว่าที่นี่เขารับของเล่น
อืม
ที่เวลาถวายแล้วก็จะเอาไปให้ตามแบบ
ใช่
โรงเรียนต่างจังหวัดต่างๆอะค่ะก็เลยเอามา
ใช่ อืม อ๋อก็เลยนึกตรงนั้น
ถวายก็เห็นว่าของเล่นอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
อืม
ก็เลยแบบเออเอาเป็นเสื้อผ้าเด็กอะไรด้วย ไม่ได้บนบานอะไรค่ะแค่แบบขอพรให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะคือถ้าเราไหว้แล้วแล้วเราโอเค
อืม อืม
เราไม่ได้ลำบากแล้วเราไหว้แล้วแบบเรารู้สึกดีขึ้นก็มาไหว้มาศรัทธา
เออ
ครั้งแรกหนูก็ไม่เชื่อนะ หนูมาเนี่ยครั้งที่ห้าแล้ว คือถูกสามงวดติดเลยจ้า เขาไปหาที่นู่นเลยค่ะ
หาใคร
มาหา
หาเรา
ใช่
แล้วเรายังไงฝันเหรอ
เขามาเข้าฝันก็คือแบบเขามาเล่นอะไรอยู่ที่ห้องใช่ไหมเราบอกบอกว่าอยากได้รถน้องเป็นตัวมาเล่นอยู่ข้างที่นอนเลย
อืม ลักษณะเป็นยังไงฮะ
เป็นตัวอ้วน
เฮ้ย
น้องเขาเป็นอ้วนแบบเด็กจะม่ามอะไรอย่างเงี้ยเออเขาอยากเล่นรถก็เลยเอามาให้เขา คือตัวเองอ่ะเป็นในด้านสายมูอยู่แล้ว ก็เลยเชื่อในสิ่งด้านที่มองไม่เห็นอ่ะ คนอื่นเราไม่รู้นะ แต่เราเชื่อ
มาที่นี่ได้บ่อย
ได้บ่อยมากเลยตั้งแต่มาหาน้องนะ ถ้าใครที่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็มานะ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะเรื่องพวกเนี้ย ถ้ามีโชคก็จะมาเรื่อยๆแหละค่ะ จะมาอีก
วันนี้วันอาทิตย์จะมีสี่พิธีหลักพิธีใหญ่นะที่ทำที่อาศรมฤาษีเณรของเรา
ก็เป็นเรื่องที่บังเอิญหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก่อนที่เราจะเดินออกไปจากศาลาบุญช่วย ก็พบกับพี่น้องสายมูท่านหนึ่ง เข็นฟักทองมาจำนวนหนึ่ง ปรากฏว่ามาแก้บนก็เลยได้พูดคุยกับเธอ ว่าเธอเดินทางมาจากเยอรมนีนะฮะ
หนูมากับเพื่อนครั้งหนึ่งเพื่อนพามา ตอนแรกหนูไม่อยากมาเพราะหนูไม่รู้จักหนูไม่เคยเชื่อ เพื่อนก็พามาขอก็มาขอตามเพื่อน
เราขออะไรเปิดเผยได้ไหมฮะ
ก็ขอพูดไปเรื่อยก็บอกว่าขอให้เห็นเงินล้าน หนูมาตอนเดือนมีนา มีนาก็นับมาจนถึงวันเนี้ย
ได้ครบล้าน
เกิน
บนไว้ว่าอะไรบ้าง
ฟักทองร้อยโล น้ำแดงร้อยขวด หนูก็คิดอยู่จะเอามาจากไหนก่อน
ยังสงสัยด้วยซ้ำว่าจะมาจากไหนก่อน
หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะได้ตอนนี้ไง
คือเราพูดเปรยๆไว้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าได้หนูจะกลับมาอีก
ตัวเองมูไหมอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่
ไม่เคยขอที่ไหนด้วย
ไม่ที่จริงหนูมาปีละครั้งมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมอะไร
กลายเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่
สอง
จะเอาอีกไหม แอบถาม
คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะพี่
มาตั้งเป้าไว้แล้วใช่ไหมว่าจะขออะไร
ค่ะว่าหนูกำลังจะเปิดร้านนวด
นั่นไงมองความเชื่อนี้ยังไงขออนุญาตถามดูงมงายไหมหรือยังไง
หนูว่าไม่น่างมงายนะเพราะว่าอย่างเหมือนเราได้ทำบุญด้วยอะไรด้วย
เพราะว่าเนี่ยเขาเอาไปให้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลไปเป็นอาหารกลางวันของเด็กด้วยนะเขาก็ไปบริจาคต่อได้บุญสองต่อนะ
ก็ลองมาดูค่ะเผื่อมีโชคมีลาภเผื่อท่านช่วย ก็ขอสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้ค่ะ
เฮงๆปังๆนะขอบคุณครับ